สวัสดีครับ มื้อนี้ลุงจักรสิพาพี่พาน้อง มาชมภาพมุมสูงของโคกหนองนาสวนศิลป์ พิกัดก็อยู่บ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัย อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ ขอขอบคุณบ่าวยุทธพาจวดที่เพิ่นได้มาถ่ายทอดให้เบิ่ง สำหรับเนื้อที่หม่องนี้ก็มีทั้งหมด 6 ไร่นะครับ ลุงจักรก็สิแบ่งเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็ขุดสระสองลูก เพื่อเอาดินมาถมเป็นโคก เอาไว้ปลูกพวกไม้ผลต่างๆ นะครับ แล้วก็เก็บน้ำไว้ใช้ เนื่องจากว่าพื้นที่หม่องนี้ก็เป็นพื้นที่แห้งแล้ง เป็นดินทรายไม่อุ้มน้ำ เจาะน้ำบาดาลก็เค็มนะครับ สำหรับนาก็จ่งไว้ไร่เดียว เอาไว้เฮ็ดนาไร่เดียว รอบๆ นาก็ขุดเป็นคลองไส้ไก่ทะลุถึงสระท้ายนาไว้ ดินขุดคลองก็เอามาถมเป็นถนนรอบนากว้าง 6 เมตร สองข้างทางก็ปลูกพวกไม้ป่าต่างๆ นะครับ ให้เป็นป่าผสมผสาน มีอิหยังก็ปลูกลงไปนะครับ ให้หลากหลาย ก้าวตามศาสตร์พระราชานะครับ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ร.9 เฮาเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ลุงจักรก็สิอัปเดตความคืบหน้าไว้ในทุกๆ ช่องทาง รอชมเด้อครับ ขอบคุณครับ